ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 วันนี้จัดมาให้กัน 8 คู่นะครับ คู่แรกศึกยูโรชุด U21 สเปนเจอกับโรมาเนีย เกมนัดที่แล้วของสเปนเอาชนะเจ้าภาพอย่างสโลวาเกียมาได้ 3-2 ส่วนโรมาเนียแพ้ให้อิตาลี 1-0 ดูจากชื่อชั้นแล้วสเปนค่อนข้างจะเหนือกว่า เกมรุกดี แต่เกมรับอาจจะน่าห่วงสักเล็กน้อย และถ้าอ้างอิงจากสถิติ Head to Head ที่คู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุด สเปนค่อนข้างจะเหนือกว่าเยอะช็อตเด็ดให้สเปนชนะ 2-0 คู่ต่อมาฝรั่งเศส U21 เจอกับจอร์เจีย U21 ในนัดเปิดสนามของทั้งคู่ฝรั่งเศสทำได้แค่เสมอกับโปรตุเกสส่วนจอร์เจียเอาชนะโปแลนด์ได้ 2-1 ถ้าดูจากมาตรฐานของทีมฝรั่งเศสยังรักษาโมเมนตัมของทีมได้มากกว่าเพราะว่า 6 เกมหลังสุดทุกรายการฝรั่งเศสไม่แพ้เลยเสมอไป 3 ชนะไป 3 ส่วนจอร์เจียในช่วง 6 เกมหลังยังมีสะดุดแพ้ไป 2 แต่ก็ชนะได้ 4 แต่ถ้าดูจากขุมกำลังมองว่าฝรั่งเศสมีทักษะและทีเด็ดที่เหนือกว่าช็อตเด็ดให้ฝรั่งเศสชนะ 2-1 หรืออย่างแย่เจ้าเดือด 2-2 คู่ต่อมาสลิโกโรเวอร์เปิดบ้านเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดดูจาก Head to Head คู่นี้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่ถ้าดูจากฟอร์มณปัจจุบันสลิโกโรเวอร์น่าห่วงเล่นในบ้านมา 7 เกมหลังไม่ชนะใครเลยแพ้ไป 5 เสมอไป 2 ส่วนวอเตอร์ฟอร์ดผลงานทำได้ค่อนข้างดี 7 เกมหลังสุดแพ้แค่นัดเดียวช็อตเด็ดให้วอเตอร์ฟอร์ดบุกชนะ 2-1 คู่ต่อมา AC โอลูเปิดบ้านเจอ HJK Helsinki ปัจจุบันเจ้าบ้าน AC โอลูอยู่อันดับ 12 ส่วน HJK Helsinki อยู่อันดับ 4 ผลงานในบ้าน AC โอลูไม่ดีเลยเกมลีกเล่นในบ้านมา 4 นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ไป 3 ส่วนฟอร์มของ HJK Helsinki ยังคงอยู่ในมาตรฐานที่ดีไม่แพ้ใครมาแล้ว 9 เกมติดช็อตเด็ดให้ HJK Helsinki บุกชนะ 2-0 คู่ต่อมา QPS เปิดบ้านเจอกับ e-West เจ้าบ้าน QPS นำจ่าฝูงในลีกฟินแลนด์ส่วน e-West อยู่อันดับที่ 3 เจอกันครั้งล่าสุดเป็น e-West ที่เอาชนะ QPS ได้ 3-0 แต่ถ้าดูจากฟอร์มในปัจจุบัน QPS เก็บชัยชนะได้มากกว่าส่วน e-West ผลงานไม่คงที่เดี๋ยวแพ้ชนะเสมอสลับกันไปถ้าพูดถึงมาตรฐาน QPS และในบ้านไว้ใจได้ช็อตเด็ดให้ QPS ชนะ 3-2 คู่ต่อมาคามาเปิดบ้านเจอกับแลนสโคนาเจ้าบ้านคามา นำจ่าฝูงอยู่ส่วนแลนสโคนาอยู่อันดับ 5 ดูจากสถิติ Head to Head อาจจะสูสีกันแต่ถ้าดูณผลงานปัจจุบันคามาเหนือกว่าเยอะช็อตเด็ดให้คามาชนะ 2-1 คู่ต่อมาโฮสเปิดบ้านเจอกับลิวสตอมเจ้าบ้านโฮสอยู่อันดับ 6 ของตารางส่วนลิวสตอมอยู่อันดับที่ 1นำจ่าฝูงซึ่งแข่งไป 9 นัดยังไม่แพ้เลยชนะไป 7 เสมอ 2 สถิติของทีมเยือนดูดีกว่าเยอะช็อตเด็ดให้ลิวสตอมบุกชนะไม่ 2 ก็ 3-0 และคู่สุดท้ายฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนัดแรกอัลอาลีไคโลเจอกับอินเตอร์ไมอามี่เตะกันที่ USA ปัจจุบันอัลอาลีไคโลอยู่อันดับที่ 2 ในลีกอียิปต์ส่วนอินเตอร์ไมอามี่อยู่อันดับ 3 ในเมเจอร์ลีกถ้าเทียบผลงานกันปอนต่อปอนอัลอาลีจะดูดีกว่าแต่ถ้าเทียบชื่อชั้นและตัวเก๋าอินเตอร์ไมอามี่มีผู้เล่นที่ฝากความหวังได้มากกว่าช็อตเด็ดนำมองว่าชื่อชั้นและประสบการณ์ของเมสซี่และซัวเรสน่าจะพาให้อินเตอร์ไมอามี่เบียดชนะอัลอาลีได้ 2-1 จัดไป